วันนี้เราจะมารีวิวสตาร์ทรถแมคโคร Hitachi ZX50-2 ประตู เปิดกุญแจครับผมหน้าจอก็จะโชว์รันทำงาน ตอนนี้อยู่ที่ 4,300 ต่อชั่วโมงก็สตาร์ทได้เลยครับ ติดง่ายครับผมติดทีเดียวติด ตอนนี้เป็นโหมดคันเร่งออโต้อยู่นะครับ ไฟสีเขียวกระพริบที่ดวงเทียน เดี๋ยวสักพักเครื่องมันก็จะเบาลงเอง ครับผมเบาลงแล้วครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะเป็นเร่งเป็น คันเร่ง volume คันเร่งไฟฟ้าธรรมดาเราก็กดให้ไฟสีเขียวหายไป ครับผมอันนี้ก็จะเป็น เร่ง volume มาบิดเบาบิดเร่งอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเป็นออโต้คันเร่งออโต้แบบให้เบาเองลงเองตามมือเราเราปล่อยมือแล้วเบาเองก็ กด ให้ไฟสีเขียวขึ้น คันเร่งก็จะเบาเอง อันนี้เรามาลองทำงานดูครับ ทำงานก็เปิด control เอา control ฝั่งนี้ลง เราแตะ control ไป มันก็จะ เร่งเอง เร่งเองเบาเองเราปล่อยมันก็จะเบาเองเดี๋ยวลองปล่อยดู เบาลงเองแล้วครับผม ตัวนี้ไวครับผมไวคล่องตัวตัวนี้สามารถเบ้คอได้เบ้ซ้ายเบ้ขวาได้ ครับผม อันนี้มีลายไฟติ้งมาด้วย เข้าออกไวคล่องตัว เรียบร้อยครับผม เวลาเราจะมาดับเครื่องก็ไม่มีอะไรครับก็สตาร์ทก็ดับได้เลย บิดกุญแจดับเลย ครับผมหน้าจอก็จะหายไปเรียบร้อยครับผม